นิทานเรื่องเต่ากับกระต่าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเต่ากับกระต่ายเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง กระต่ายหัวเราะเยาะเต่าว่า เจ้าเดินช้าอย่างกับหอย ไม่ทันไรก็ยังไม่ถึงไหนเลย เต่าไม่โกรธและตอบว่า ถึงเราจะช้าแต่เราก็มั่นคงและไม่ยอมแพ้ ลองแข่งวิ่งกันดูไหมล่ะ กระต่ายหัวเราะแล้วตอบตกลง ทั้งสองจึงนัดวันแข่ง และสัตว์ทั้งหลายก็มาดูกันมากมาย เมื่อการแข่งขันเริ่ม กระต่ายวิ่งนำไปไกลมากจนมองไม่เห็นเต่าเลย กระต่ายคิดว่าเต่าช้ามากขอนอนพักก่อนดีกว่า เดี๋ยวก็ยังชนะอยู่ดี แต่กระต่ายเผลอหลับไปนาน ส่วนเต่าก็เดินช้าๆอย่างไม่หยุดพัก จนในที่สุดก็เดินไปถึงเส้นชัยก่อน เมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมารีบวิ่งไปที่เส้นชัยแต่ก็สายเกินไปแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอย่างสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเร็วและความประมาท